สวัสดีค่ะ ทุกท่านสบายกันดีนะคะ ใกล้วันวาเลนไทน์กันแล้วค่ะ แต่จริงๆแล้วพวกเรามีความรักทุกวันใช่ไหมคะ ไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์เนาะ เอาละค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หวานมีซีรีส์จีนค่ะ แนวรักโรแมนติกนะคะ เรื่องบทเรียนรักฉบับนายเพย์บอยมาฝากค่ะ ตอนนี้กำลัง on air อยู่รัวๆนะคะ บนแพลตฟอร์มโยคู ซับไทยก็ตัวใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ ดูได้ง่ายค่ะ ก็เพิ่งเริ่ม on air ไปเมื่อวันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองนะคะ นำแสดงโดย โอ้โห ดาราสาวสวยค่ะ คนนี้หวานชอบนะคะ จินเฉินค่ะ ที่เคยแสดงเป็นเซี่ยชิงนะคะ ใน ในบทของแฟนเก่าของหยางหยางอะค่ะ จากเรื่องดุจดวงดาวเกียรติยศนะคะ แต่ว่าสำหรับบทบาทในเรื่องบทเรียนรักฉบับนายเพย์บอยก็คือจินเฉินมาเป็นนางเอกเต็มตัวค่ะ รับบทเป็นตัวละครเจ้าเจียงยั่วนะคะ เจ้าเจียงยั่วเนี่ยเป็นผู้จัดการทั่วไปค่ะ คนใหม่ของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Love Note นะคะ ซึ่งเป็นสาขาของ ลิงเก๋อเทคโนโลยีค่ะ คือในเรื่องนะคะ ชื่อของบริษัทของพระเอกค่ะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นมืออาชีพใน ในงานที่เธอทำมากๆเลยนะคะ มีความสามารถมีเสน่ห์ค่ะ ทำงานนี่โอ้โหประสิทธิภาพเกินร้อยนะคะ ทำแบบนี้มาเป็นเวลาหลายปีแล้วค่ะ เป้าหมายของเธอมักจะชัดเจนแล้วก็ทุกอย่างในชีวิตต้องมีเหตุและผลนะคะ แต่ว่าในที่สุดเนี่ยเธอก็เหมือนกับว่ากลายเป็น กลายเป็นผู้ป่วยที่ที่ไม่รู้จักความรักอะค่ะ ก็คือเป็นผู้ที่มีความสามารถแต่ไร้ความรักอันแท้จริงนะคะ ตามแบบฉบับเหมือนกับภายใต้ผู้หญิงเก่งอะเนาะ ก็แรงกดดันจากบริษัทด้วยค่ะ ดังนั้นเธอก็เลยต้องประกาศนะคะ ต่อหน้า ต่อหน้าแบบโซเชียลมีเดีย ต่อหน้าชาวเน็ตทั้งหลายเลยนะคะ ว่าเธออะจะต้องมี มีแฟน จะต้องพบแฟนในอุดมคติของเธอน่ะ ภายใน สาม เดือนต้องทำได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เส้นทางสู่ความรักค่ะของเธอนี่แหละค่ะ ก็เป็นเรื่องราวในเรื่องนี้นะคะ Why Women Love ค่ะก็ซีรีส์จีนเรื่องนี้ก็จะเล่าถึงเรื่องที่เป็นแอปพลิเคชันตัวนี้แหละนะคะ Love Note ว่าเธอก็ประกาศไปแล้วว่าเธอจะต้อง สาม เดือนค่ะ หาแฟนที่ ที่โอ้โห perfect ทุกอย่างให้ได้นะคะ แล้วก็ความต้องการคุณสมบัติอะไรอย่างเงี้ย ก็คืออย่างน้อยต้องมี เขาเรียกว่าอะไร ความต้องการที่การเดิน ใช้ชีวิตใน ในประจำวันต้องเป็นคนที่แบบใกล้เคียงกันมีความชอบที่แบบคล้ายๆกันเลยนะคะ ก็ฉายาของเธอก็คือเป็นผู้จัดการสายโหดค่ะ เป็นขาโหดประจำบริษัทเลยนะคะ ต่อมานะคะก็ต้องมาพบกับท่านลูกชายของท่านประธานบริษัทค่ะ ซึ่งก็คือพระเอกนะคะ พระเอกนะคะ ผู้ที่มารับบทเป็นกู้เจียซินที่เป็นพระเอกนี่ก็เป็นหนุ่มไอดอลแรปเปอร์ชื่อดังของจีนที่ผ่านรายการประกวดมานะคะ หวังจืออี้นั่นเองค่ะ โอ้โห หน้าใสกิ๊กเลยนะคะ สูงมากแล้วก็เวลาที่แต่งตัวแข่งมอเตอร์ไซค์นี่ โอ้โห เท่สุดๆเลยค่ะ ก็ในบทนะคะ กู่เจียซินเนี่ยเป็นทายาทของลิงเก๋อค่ะ ลิงเก๋อเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งศึกษาต่อต่างประเทศมาหลายปีแล้วล่ะ ส่วนตัวจริงๆเขาอะความปรารถนาของเขาคือเขาอยากเป็นนักขับมอเตอร์ไซค์คือขี่มอเตอร์ไซค์มืออาชีพนั่นเองค่ะ แต่ว่าเมื่อเขาเรียนจบปุ๊บนะคะ เขาก็ถูกครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่ค่ะ บังคับให้กลับไปที่ประเทศจีนเลยนะคะ โดยพอเขากลับไปเขาก็ปกปิดตัวตนของเขาค่ะ แล้วก็เข้าไปทำงานในบริษัทนะคะ เป็นในตำแหน่งผู้ช่วยของเจ้าเจียงยั่วค่ะ แล้วเขาก็เสนอตัวนะคะ ที่จะช่วยนางเอกอะค่ะ ช่วยเจ้าเจียงยั่วจะเป็นผู้ชายในอุดมคติให้อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ให้ประสบความสำเร็จในการตกหลุมรักเพื่อแลกกับอิสรภาพนะคะ ในการแบบในสิ่งที่เขาจะได้ไปทำในสิ่งที่เขาชอบค่ะ อย่างพระเอกเขาอยากจะไปเป็นนักขี่มอเตอร์ไซค์มืออาชีพนะคะ ซึ่งพระเอกนี้ก็จะมีความสามารถแล้วก็ชื่นชอบในการแข่งแข่งมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากค่ะ และเขาไม่มีความต้องการที่จะสืบทอดกิจการของครอบครัวเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่จัดแจงให้ทุกอย่างนะคะ <laughs> ก็เอ่อเมื่อแม่จัดการนะคะ ครอบครัวคนเอเชียอย่างพวกเราใช่ไหมคะ ก็ต้องทำตาม ก็ลูกชายก็เลยเข้าไปทำงานในบริษัท ซึ่งเป็นบริษัทของครอบครัวตัวเองนั่นแหละค่ะ แล้วเจ้านายของเขานะคะ ที่เขาไปเป็นผู้ช่วยอยู่เนี่ยก็เธอเป็นคนที่บ้างานมากนะคะ แล้วก็อย่ามาถามหาเรื่องแบบว่าไอ้โชคชะตาความรักอะไรแบบนี้คือนางเอกไม่เชื่อค่ะ ไม่มีไม่มี ซึ่งเธอเชื่อว่านางเอกนะคะ เธอเชื่อว่าการจะประสบความสำเร็จในชีวิตก็คือการทำงานให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ในช่วงเวลา สาม เดือนที่เธอต้องการความช่วยเหลือนี้นะคะ พระเอกก็เข้ามาค่ะ แล้วก็พยายามที่แบบ เอ่อจะมาทำตัวให้นางเอกตกหลุมรักให้ได้นะคะ แล้วมันก็จริงๆค่ะ ความรักเนาะ ความใกล้ชิดที่ได้อยู่ด้วยกัน มันก็ทำให้ความรักค่อยๆก่อตัวขึ้นมานะคะ แล้วตัวพระเอกเองก็ด้านไปตกหลุมรักเจ้าเจียงยั่วด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนเคมีนั้นนะคะ ฝีมือของจินเฉินเราไม่ต้องไม่ต้องกังวลใจใดๆทั้งสิ้นค่ะ เพราะเธอแสดงมาหลายบทบาทในหลายๆเรื่องแล้วนะคะ โอ้โห เคมีกระจุยกระจายมากค่ะ สำหรับพระเอกและนางเอกนะคะ จิ้นสุดๆเลยอ่ะ <laughs> เรื่องนี้ถึงจะไม่ใช่ละครแนวนอน คือไม่ใช่แบบจูบแล้วล้มคว่ำนะคะ แต่ว่าเป็นละครแนวเอียงค่ะ <laughs> จูบไปเอียงไปนะคะ ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวา โอ้ยดูแล้วฟินมากๆเลยนะคะ มันมีฉากที่ตอนที่นางเอกนะคะ เจ้าเจียงยั่วไปงานแต่งเพื่อน แล้วก็ได้ไปเจอกับท่านประธานฉูนะคะ ก็ทำให้เธอดื่มอย่างหนักเลยค่ะ เพื่อที่จะรักษาหน้าตาของของเธอเอาไว้นะคะ เพราะว่า เธอก็เลยแบบเออดึงเนี่ยดึงเอากู่เจียซินพระเอกเนี่ยแหละค่ะมาเป็นแบบอุ้ยแฟนนะคะ หวานใจปลอมๆแล้วก็แบบว่าเออให้มารับกลับบ้านค่ะ แต่พอถึงบ้านแล้วนะคะ นางเอกของพวกเราก็ยังชวนพระเอกดื่มต่อค่ะหวาย งานนี้ก็เมาทั้งคู่ไปเลยนะคะ นี่บรรยากาศค่ะ โอ้โห ผู้ชายเมากับผู้หญิงเมาทั้งคู่นะคะ ก็แบบเออนอนละเมอกันอยู่บนแขน คือนางเอกอะเมาแล้วก็ไปนอนละเมออยู่อยู่ภายใต้อ้อมแขนของกู่เจียซินพระเอกนะคะ โอ้ยฉากนี้ละมุนสุดๆค่ะ แต่ว่าสาวๆทั้งหลายนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ เพราะว่าคนที่เราไปอยู่ในอ้อมแขนอาจจะไม่ได้หล่อ แล้วก็อาจจะไม่ได้ perfect เหมือนกับกู่เจียซินในเรื่องนะคะ นี้บทบาทของตัวละครนะคะ ก็จะมีอายุต่างกันถึง แปด ปีเลยทีเดียว แต่ว่าโอ้โหเคมีของทั้งคู่คือ คือสุดค่ะ อยากให้ทุกท่านได้ชมกันจริงๆนะคะ หวานหวานมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีตัวละครที่อยู่รอบๆตัวของพระเอกนางเอกที่บทบาทก็น่าสนใจเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นบทของเซียนจริงๆนะคะ รับบทโดยหวังซวงค่ะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของเจ้าเจียงยั่วนางเอกนะคะ ก็เธอก็เป็นบล็อกเกอร์สาวค่ะ เป็นบล็อกเกอร์ความรักชื่อดังนะคะ แต่งงานแล้ว แล้วก็สมัยเด็กก็เคยอ้วนค่ะ แล้วก็มีเจิงเหมี่ยวนะคะ รับบทเป็นเจิ้งตัวสี่ ก็สาวน้อยที่คลั่งดารามากค่ะ หลานของเจ้าเจียงยั่วนะคะ ก็ยังไม่เคยมีคู่เช่นกัน แต่ว่าก็เคยแอบหลงรักเพื่อนสมัยเรียนมัธยมค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีบทของตัวละครชูหนิงหยวนนะคะ แสดงโดยเหลียงต้าเหว่ยค่ะ เป็นบอสเก่าของเจ้าเจียงยั่วนะคะ เป็นผู้ชายที่ smart ฉลาดแล้วก็มีสมองนะคะ เป็นหนุ่มที่แบบว่าแอบที่ ที่นางเอกอ่ะเหมือนกับว่าคนนี้แหละเป็นผู้ชายคนเดียวในสายตาของเธออ่ะมาโดยตลอดเลยนะคะ แต่เป็นเพราะว่า คนนี้บทของตัวของฉูหนิงหยวนเนี่ยเขาเขาเคยแต่งงานแล้ว แล้วก็ยังคงเก็บภาพภรรยาเก่าที่เสียชีวิตไปอยู่เลยค่ะ คือเขาไม่สามารถจะหลุดพ้นจากความรักในครั้งเก่าของเขาได้นะคะ เจ้าเจียงยั่วก็จึงคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ย เธอก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้เข้าไปอยู่ในหัวใจของผู้ชายที่ที่ที่เธอมีอยู่ในสายตาของเธอเพียงแค่คนเดียวมาโดยตลอดค่ะ แล้วนางเอกนะคะ เป็นผู้หญิงมั่นที่ไม่ต้องการที่จะไปเป็นตัวแทนของใครในหัวใจของใครค่ะ ดังนั้นนะคะ เรื่องนี้แนะนำให้ดูเลยค่ะ หวานว่าตอนนี้หวานดูไป แปด ตอนนะคะ แต่เดี๋ยวไว้เก็บดูในคืนวาเลนไทน์อีกทีหนึ่งค่ะ เรื่องนี้มีทั้งหมดนะคะจำนวนทั้งหมดเลยจะมี ยี่สิบสี่ ตอนนะคะ on air อยู่บน Youku ค่ะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับท่านที่ติดตามชมมาแล้ว คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์รัวๆมาคุยกับหวานนะคะสำหรับ episode นี้หวานลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหวาน Sugar Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ